สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับครูตาในวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปเรียนในเรื่องที่สองในเรื่องของชีวิตของพืช แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนในเรื่องของชีวิตของพืชนะคะ คุณครูจะขอทบทวนเรื่องที่หนึ่งที่เราได้เรียนไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว หรือชั่วโมงที่แล้วก่อนนะคะ ในเรื่องของสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิต เรามาดูรูปภาพกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณครูมีรูปภาพให้นักเรียนได้ดูกันนะคะ รูปแรกก็คือเป็นรูปหนังสือวิทยาศาสตร์ ส่วนรูปที่สองเป็นรูปปลานะคะ ซึ่งจะสังเกตได้ว่าจากสิ่งที่เราได้เรียนไปนะคะ ลักษณะต่างๆของสิ่งมีชีวิตนะคะ ก็คือรูปปลานั่นเอง ซึ่งปลาเนี่ยนะคะ สามารถที่จะหายใจ เคลื่อนไหว คำว่าเคลื่อนไหวในที่นี้ก็คือต้องสามารถเคลื่อนไหวได้ด้วยตัวเองนะคะ กินอาหาร เจริญเติบโต สืบพันธุ์ ขับถ่าย และสิ่งมีชีวิตต้องมีการตอบสนองต่อสิ่งเร้านะคะ ซึ่งลักษณะต่างๆเหล่านี้เป็นลักษณะของสิ่งมีชีวิต ซึ่งสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ ไม่สามารถทำสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้ค่ะ นี่ก็คือเป็นเรื่องที่เราสรุปไปจากเรื่องที่หนึ่งในเรื่องของสิ่งมีชีวิต และสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ เดี๋ยวเราไปเปิดหนังสือแบบเรียนและหนังสือแบบฝึกหัดกันค่ะนักเรียน ค่ะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือแบบเรียนหน้าที่ ยี่สิบหก และเล่มแบบฝึกหัดสีขาวของเราหน้าที่ สามสิบสี่ นะคะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มกิจกรรมของเรานะคะ คุณครูมีรูปภาพให้นักเรียนเนี่ยได้ใช้ทักษะการสังเกตเข้ามาช่วยนะคะ เดี๋ยวเรามาสังเกตพร้อมกันค่ะนักเรียน ค่ะ เรามาดูรูปภาพที่คุณครูเตรียมไว้ให้นักเรียนได้ดูกันนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนใช้ทักษะการสังเกตเข้ามาช่วยนะคะ ว่าจากรูปภาพที่คุณครูให้นักเรียนดูเนี่ย นักเรียนสังเกตแล้ว มีคำตอบให้คุณครูว่าอย่างไร นักเรียนคิดว่าน่าจะเป็นอะไรคะ เราไปดูเฉลยกันค่ะนักเรียนนะคะ จากรูปภาพที่คุณครูให้ดูก็คือเป็นเมล็ดพืชนั่นเองนะคะ ก็คือเป็นเมล็ดของมะนาวนะคะ บางคนอาจจะเคยเห็นและคุ้นเคยเพราะว่าเพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะคุณครูเชื่อว่าผู้ปกครองบางท่านนะคะ หรือว่าอาจจะหลายท่านเลยนะคะ อาจจะใช้มะนาวเนี่ยไปเป็นส่วนประกอบในเรื่องของการทำอาหาร เพราะฉะนั้นนักเรียนหลายคนอาจจะสังเกตและรู้ได้เลยว่าเนี่ยคือเมล็ดของมะนาว และนักเรียนรู้ไหมคะว่าเมล็ดพืชเนี่ยนะคะ อยู่ในส่วนใดของพืช อ่าเมล็ดของพืชนะคะ เป็นส่วนหนึ่งของพืชนะคะ เพราะฉะนั้นเมล็ดของพืชก็จะอยู่ภายในผลของพืชนั่นเองนะคะ ดังรูปที่คุณครูให้นักเรียนได้ดูว่าเม็ดมะนาวเนี่ยก็คืออยู่ในผลของมะนาวนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรูปต่อไปกันค่ะ เรามาดูรูปนี้กันนะคะนักเรียน นักเรียนคิดว่ารูปนี้คือรูปอะไร คุณครูเชื่อว่าหลายคนต้องตอบเสียงดังๆให้ผู้ปกครองได้ยินแน่เลยนะคะบางคนอาจจะบอกว่าเคยรับประทานด้วย เพราะคุณพ่อคุณแม่เคยทำอาหารให้ทานนะคะ รูปนี้ก็คือรูปของถั่วงอก อ่านะคะคุณครูเชื่อว่าหลายคนรู้จักแน่นอนนะคะนักเรียนสงสัยไหมคะว่าถั่วงอกเนี่ย มาจากส่วนใดของพืช บางคนบอกว่าหนูเคยเห็นแต่เป็นรูปร่างแบบนี้แล้วเลยไม่รู้ว่ามาจากอะไรนะคะถั่วงอกก็คือมาจากเมล็ดของพืชนะคะเมล็ดของพืชนั้นก็คือถั่วเขียวค่ะนักเรียน อ่าแล้วนักเรียนสงสัยไหมคะว่า ถั่วงอกเนี่ย จากเมล็ดถั่วเนี่ยกลายมาเป็นต้นถั่วงอกได้อย่างไร นะคะ บางคนอาจจะมีความสงสัยนะคะคุณครูจะยังไม่เฉลยนะคะคุณครูมีเนื้อเรื่องนะคะให้นักเรียนเนี่ยได้ช่วยกันอ่านซึ่งในเนื้อเรื่องนี้นะคะนักเรียนก็จะรู้ว่าเมล็ดของพืชเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงมีการเจริญเติบโตอย่างไรและมีสิ่งใดบ้างที่ทำให้เมล็ดพืชงอกนะคะ เดี๋ยวเราจะไปอ่านเนื้อเรื่องพร้อมกันค่ะนักเรียน ค่ะแน่นอนค่ะนักเรียนก่อนที่เราจะไปอ่านเนื้อเรื่องกันคุณครูมีคำถามคิดก่อนอ่านนะคะเพื่อให้นักเรียนได้คิดและตอบค่ะนักเรียนเราไปดูคำถามแรกกันนะคะ สิ่งที่จำเป็นต่อการงอกของเมล็ดพืชมีอะไรบ้าง นะคะนักเรียนลองคิดเราอาจจะเขียนคำตอบไว้ในกระดาษก็ได้นะคะ ส่วนข้อที่สองก็คือขณะที่เมล็ดพืชงอกมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร หลายคนอาจจะยังมีความสงสัยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูคำสำคัญก่อนแล้วก็จะไปอ่านเนื้อเรื่องกันนักเรียนก็จะได้คำตอบที่ชัดเจนมากขึ้นค่ะ เรามาดูคำสำคัญก่อนนะคะคุณครูมีคำสำคัญอยู่สองคำนะคะที่จะให้นักเรียนเนี่ยได้รู้และก็ฝึกอ่านค่ะนักเรียนคำแรกนะคะก็คือ งอก ให้นักเรียนฝึกอ่านตามคุณครูนะคะงอก โดยโดยมีคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ germinate germinate อ่านักเรียนสามารถไปฝึกอ่านได้นะคะคำที่สองค่ะคำสำคัญคำที่สองก็คือคำว่าต้นกล้า ต้นกล้า โดยมีคำศัพท์ภาษาอังกฤษว่า seedling seedling อ่าเพราะฉะนั้นเห็นไหมคะนักเรียนก็จะได้ ความรู้นะคะได้คำศัพท์ที่เป็นวิทยาศาสตร์ภาษาไทยภาษาอังกฤษด้วยนะคะแล้วนักเรียนรู้ไหมคะว่าคำสำคัญสองคำนี้เนี่ย มีความหมายว่าอย่างไร นะคะ ถ้านักเรียนอยากรู้นะคะเดี๋ยวเราจะไปอ่านเนื้อเรื่องพร้อมกันนะคะให้นักเรียนตั้งใจอ่านนะคะเราก็จับใจความสำคัญให้ได้นักเรียนก็จะได้คำตอบค่ะว่าคำสำคัญสองคำนี้นะคะคืออะไรและมีความหมายว่าอย่างไรเดี๋ยวเราไปอ่านพร้อมกันค่ะ ค่ะนักเรียนเราจะมาอ่านนิทานในเรื่องของเมล็ดพืชน้อยกันนะคะ ให้นักเรียนนะคะช่วยกันอ่านนะคะ เสียงดังๆนะคะ เป็นนิทานที่น่าสนใจมาก และที่สำคัญนักเรียนจะได้คำตอบด้วยนะคะว่า เมล็ดพืชเนี่ยนะคะ อยู่ในส่วนใดของพืช นะคะ เมล็ดพืชนะคะเจริญเติบโตได้อย่างไร เราจะมาอ่านพร้อมๆกันค่ะนักเรียนตั้งใจอ่านนะคะ อ่านเสียงดังๆค่ะ ให้นักเรียนใช้นิ้วมือนะคะ ชี้ตามคำหรือประโยคที่เราอ่าน จะได้ไม่ไม่เกิดความสับสนค่ะนักเรียน วันหนึ่งขณะที่เมล็ดพืชน้อย ซึ่งอยู่ในผลกำลังนอนหลับอย่างมีความสุข ก็ตกใจตื่นเพราะผลหลุดออกจากต้น กระแทกพื้นจนผลแตก เมล็ดจึงกระเด็นออกจากผลไปตกบนพื้นดิน เมล็ดรู้สึกร้อนเพราะพื้นดินแห้งมาก และคิดว่าเมื่อใดฝนจะตก ทันใดนั้น มีฝูงมดเดินผ่านมาใกล้เมล็ด และคุยกันเสียงดังว่า เดินเร็วๆเข้า เดินเร็วๆเข้า ฝนจะตกแล้ว ใช่ใช่เราต้องรีบหาอาหาร ตอนที่ยังมีแสงสว่างและฝนยังไม่ตก เมล็ดรู้สึกดีใจมาก ฝนจะตกแล้วหรือ วันต่อมา ฝนตกทำให้ดินชื้น และในดินมีอากาศพอเหมาะ เมล็ดรู้สึกสดชื่น แล้วอุทานว่า โอ้ ต้นอ่อนของฉันจะงอกออกจากเมล็ดแล้วละ ต่อมาไม่นานเมล็ดเริ่มงอก โดยเมล็ดค่อยๆพอง เปลือกหุ้มเมล็ดปริออก และมีรากสีขาวโผล่ซึ่งงอกออกจากเมล็ด แล้วเจริญเติบโตลงในดิน ส่วนยอดอ่อนพร้อมใบเลี้ยงเจริญเติบโตโผล่ขึ้นพ้นดิน เมื่อเวลาผ่านไป รากยาวลึกลงไปในดินมากขึ้น ส่วนยอดก็สูงขึ้น ขณะที่ใบเลี้ยงลีบเล็กลง ใบแท้กางออกเต็มที่ จากที่เป็นต้นอ่อนอยู่ในเมล็ด ตอนนี้กลายเป็นต้นกล้า หรือต้นพืชขนาดเล็ก ที่เพิ่งงอกออกจากเมล็ด เมื่อต้นกล้าได้รับแสงแดด ก็คิดว่าวันหนึ่ง ตัวเองต้องเจริญเติบโตเป็นต้นขนาดใหญ่ เหมือนต้นที่อยู่ใกล้ๆได้อย่างแน่นอน แต่ก็สงสัยว่ามีสิ่งใดบ้างที่ช่วยในการเจริญเติบโต และในการเจริญเติบโตจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร ค่ะ จากเรื่องเล่านะคะ หรือนิทานที่เราอ่านพร้อมกันนะคะ ในเรื่องของเมล็ดพืชน้อย คุณครูเชื่อว่าตอนนี้นักเรียนน่าจะได้คำตอบหลายคำตอบแล้วใช่ไหมคะ นักเรียนรู้หรือยังคะว่าตอนนี้ จากเรื่องที่เราอ่านเนี่ย ได้ความรู้ไปว่า เมล็ดพืชเนี่ยอยู่ในส่วนใดของพืชคะนักเรียน คุณครูเชื่อว่าเราอ่านแล้วหลายคนตอบได้แน่นอนนะคะเมล็ดพืชก็อยู่ในผลของพืชนั่นเอง ใช่ไหมคะ อ่าและนักเรียนรู้ไหมคะว่าเมล็ดพืชเนี่ย หลุดออกจากผลได้อย่างไร เรามาดูจากรูปภาพกันนะคะจากเรื่องที่เราอ่านไปนะคะ เมื่อกี้เราบอกว่าเมล็ดพืชเนี่ยอยู่ในผลของพืชและคุณครูถามว่าและเมล็ดพืชเนี่ยนะคะหลุดออกจากผลได้อย่างไรจากเรื่องเล่าที่เราอ่านกันเมล็ดพืชก็คือ ออกจากผลได้อย่างไรคะก็คือเกิดจากผลเนี่ยตกลงมาจากต้นแล้วกระแทกลงไปที่พื้นใช่ไหมคะจึงทำให้เมล็ดของพืชเนี่ยกระเด็นหลุดออกจากผลนะคะแล้วลักษณะของดินเป็นยังไงคะนักเรียนจากเรื่องที่เราอ่านกัน ดินมีความแห้งแล้งนะคะดินแล้งนะคะร้อนมากเลยนะคะ และหลังจากฝนตกนักเรียนคิดว่าสภาพดินจะเป็นอย่างไรคะนักเรียน จากดินที่แห้งแล้งมากเลยพอฝนตกปุ๊บนะคะ สภาพดินก็จะมีความชื้นใช่ไหมคะสภาพดินจะมีความชื้นมีสภาพอากาศพอเหมาะ ใช่ไหมคะ เมื่อมีอากาศพอเหมาะนักเรียนคิดว่า เมล็ดพืชนะคะจะมีสิ่งใดออกมาคะนักเรียน เดี๋ยวเราไปดูรูปภาพกันนะคะ ค่ะนักเรียนเราจะมาดูกันนะคะว่าในเมล็ดพืชเนี่ยมีสิ่งใด นะคะในเมล็ดพืชจะมีต้นอ่อนของพืช โดยหลังจากที่ฝนเริ่มตกนะคะเมล็ดพืชก็จะมีการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมคะเพราะดินเนี่ยเกิดความชุ่มชื้นเมล็ดของพืชได้รับความชุ่มชื้นเมล็ดก็จะค่อยๆพอง เปลือกหุ้มเมล็ดก็จะค่อยๆปริออกนะคะโดยมีรากสีขาวงอกออกจากเมล็ด รากสีขาวที่งอกออกมาจากเมล็ดนะคะก็จะค่อยๆนะคะเจริญเติบโตยาวลงไปในดินนะคะดังรูปภาพที่นักเรียนเห็นนะคะและก็จะมียอดอ่อนนะคะโผล่ขึ้นพ้นเหนือดินนะคะซึ่งเป็นลักษณะในรูปภาพซึ่งเป็นใบเลี้ยงค่ะนักเรียน เพราะฉะนั้นนักเรียนรู้แล้วใช่ไหมคะว่าการงอกคืออะไรนะคะการงอกก็คือการที่เมล็ดของพืชเนี่ยปริออกรากและต้นอ่อนจะเจริญเติบโตออกจากเมล็ดค่ะ สิ่งที่ทำให้เมล็ดพืชงอกก็คือน้ำกับอากาศที่พอเหมาะนะคะซึ่งสองอย่างนี้ก็จะทำให้เมล็ดพืชเนี่ยงอกออกมาหลังจากนั้นรากของพืชนะคะก็จะลึกลงไปในดิน จึงทำให้รากของพืชเนี่ยที่มีความยาวนะคะชอนชัยไปในดินและมีลำต้นหรือต้นอ่อนนะคะโผล่ขึ้นมาเหนือดินหลังจากนั้นก็จะมีใบเลี้ยงใบเลี้ยงก็จะ มีขนาดลีบลงในเมื่อมีใบแท้กางออกมา หลังจากนั้นใบแท้ก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้นใบเลี้ยงก็จะลีบลงลีบลงและก็หลุดหายไป จนกลายเป็นต้นกล้าที่มีขนาดเล็กค่ะนักเรียน ค่ะนักเรียนเราก็จะมาดูนะคะว่าใบเลี้ยงและใบแท้ คืออะไรนะคะใบเลี้ยงก็คือใบแรกของพืชที่งอกออกจากเมล็ดนะคะ เมื่อพืชโตขึ้นนะคะใบเลี้ยงก็จะมีขนาดลีบและเล็กลงค่ะ ใบแท้ก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้นซึ่งใบแท้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งของพืชนะคะก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้นและเจริญเติบโตขึ้นเรื่อยๆค่ะนักเรียน ค่ะนักเรียนเรามาดูรูปถั่วงอกกันนะคะยังจำได้ใช่ไหมคะว่าเราค้างคำถามและคำตอบกันเอาไว้อยู่ว่าถั่วงอกเนี่ยมาจากส่วนใดของพืช เรามาดูกันนะคะถั่วงอกก็คือมาจากส่วนที่เป็นเมล็ดของพืชค่ะก็คือเมล็ดของถั่วเขียวนั่นเองส่วนสีขาวที่เราเห็นก็คือส่วนที่เป็นรากนั่นเองนะคะ รากจะยาวขึ้นเรื่อยๆนะคะและส่วนที่มีใบนะคะก็จะเห็นว่าเป็นมีใบแท้และส่วนที่เป็นใบเลี้ยงค่ะใบเลี้ยงก็จะมีขนาด เล็กลงเมื่อมีใบแท้ขึ้นมานะคะใบแท้ก็จะเป็นส่วนที่เป็นแหลมๆที่ออกมาจากส่วนปลายนะคะดังที่นักเรียนเห็นตามรูปนะคะ ค่ะจากเนื้อเรื่องที่เราได้อ่านไปนะคะในเรื่องของเมล็ดพืชน้อยทำให้เราได้รู้ว่าเมล็ดเนี่ยอยู่ในผล เมล็ดของพืชนะคะเมื่อได้รับน้ำและอากาศที่พอเหมาะก็จะทำให้มีรากเนี่ยงอกออกมาส่วนที่เป็นรากก็จะเจริญเติบโตลงไปในดินนะคะส่วนที่เหนือพ้นดินขึ้นมาก็คือจะเป็นยอดอ่อนซึ่งยอดอ่อนก็จะมีส่วนที่เป็นใบเลี้ยงและใบแท้นะคะเมื่อใบแท้มีขนาดใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะคะใบเลี้ยงก็จะมีขนาดเล็กลงและลีบและในที่สุดก็จะหลุดร่วงไป นะคะเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมรู้หรือยังพร้อมกันค่ะนักเรียน เรามาดูกิจกรรมรู้หรือยังข้อแรกกันนะคะ มาอ่านโจทย์พร้อมกันค่ะนักเรียนสิ่งที่จำเป็นต่อการงอกของเมล็ดพืชมีอะไรบ้างนะคะ เขาบอกให้เราเนี่ยวงกลมล้อมรอบรูปที่เป็นสิ่งที่จำเป็นต่อการงอกของเมล็ดพืชนะคะสิ่งที่โจทย์กำหนดให้เรานะคะก็คือน้ำอากาศ ดิน แสง มนุษย์ และกระถางค่ะนักเรียน มาดูนะคะนักเรียนคิดว่า อะไรบ้างคะจากการที่เราได้อ่านในเรื่องไป จากการที่เราได้สรุปร่วมกันไปนะคะอะไรบ้างคะที่เป็นสิ่งจำเป็นต่อการงอกของเมล็ดค่ะ คุณครูเชื่อว่าหลายคนทำได้ถูกต้องแน่นอนนะคะสิ่งแรกก็คือ น้ำใช่ไหมคะ และสิ่งที่สองก็คืออะไรคะนักเรียน อากาศค่ะเพราะฉะนั้นนักเรียนจำให้ได้นะคะอย่าสับสนระหว่าง สิ่งที่ทำให้พืชสิ่งจำเป็นที่ทำให้พืชงอกกับปัจจัยที่ทำให้พืชเจริญเติบโตนะคะแตกต่างกันนะคะจำให้ได้นะคะถ้าไปเจอข้อสอบคุณครูว่า สิ่งที่จำเป็นต่อการงอกของเมล็ดพืชคืออะไรก็คือมีสองอย่างเท่านั้นก็คือน้ำและอากาศค่ะ เราไปดูข้อที่สองกันค่ะนักเรียน เรามาดูข้อที่สองพร้อมกันค่ะนักเรียน ข้อที่สองนะคะ อ่านโจทย์ด้วยกันค่ะ ขณะที่เมล็ดพืชงอกมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง เขาบอกให้เราทำเครื่องหมายถูกในวงกลมนะคะ ข้อความที่ เราเลือกนะคะ สิ่งที่เขากำหนดให้เรานะคะ มีอยู่สี่วงกลม เรามาอ่านทีละวงกลมกันค่ะนักเรียน วงกลมแรกนะคะ เปลือกหุ้มเมล็ดปริ วงกลมที่สองเมล็ดเหี่ยว วงกลมที่สามรากงอกออกจากเมล็ด และวงกลมที่สี่ก็คือยอดอ่อนโผล่พ้นดินนะคะ มาดูนะคะว่าขณะที่เมล็ดพืชงอกมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรยังจำได้ใช่ไหมคะ อ่านะคะ ขณะที่เมล็ดพืชเนี่ยเป็นไงคะนักเรียนได้รับความชื้นใช่ไหมคะ เมล็ดของพืชจะเป็นไงคะมีขนาดขยายขยายขนาดใหญ่ขึ้นจนเปลือกหุ้มเมล็ดปริใช่ไหมคะ อ่านะคะ หลังจากนั้น รากของรากสีขาวนะคะก็จะงอกออกจากเมล็ดยังจำได้ใช่ไหมคะและมียอดอ่อนโผล่พ้นดินค่ะนักเรียนนะคะ และนี่ก็คือขณะที่เมล็ดงอกเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลง ดังนี้นะคะนักเรียน เราจะไปดูกิจกรรมเขียนเป็นกันค่ะ เรามาดูกิจกรรมเขียนเป็นกันนะคะนักเรียน โดยคำที่เขากำหนดให้เรามีอยู่สองคำก็คือคำว่างอกและต้นกล้า ให้นักเรียนเขียนนะคะ ให้ลายมือสวยงามบรรทัดละหนึ่งครั้งนะคะ โดยกะให้กึ่งกลางบรรทัดค่ะนักเรียน เขียนให้สวยงามนะคะ คุณครูเชื่อว่าตอนนี้พวกเรารู้แล้วใช่ไหมคะว่า การงอกคืออะไร และต้นกล้าคืออะไรนะคะ ให้นักเรียนนำความรู้ในเรื่องที่สองในเรื่องของชีวิตพืชนะคะ ไปใช้ให้เกิดประโยชน์หมั่นทบทวนบทเรียน เวลาทดสอบจะได้ได้คะแนนเยอะๆจากคุณครูนะคะ